สวัสดีค่ะ เราจะมาพาทุกคนนะคะ สวดพระคาถาเงินล้านนะคะ เราจะมาลองนะ ไม่ใช่ลองแต่ว่าเคยเคยสวดแล้วดีจริงๆพี่จะมาให้เคล็ดลับ ที่เราได้เคยไปเรียนรู้เกี่ยวกับการสวดพระคาถาเงินล้าน อันดับแรก การสวดพระคาถาเงินล้านสมมติวันนี้เราไปทำบุญมาใช่ไหมเราก็ระลึกบุญแล้วก็แผ่บุญเนี่ยไปให้หลวงพ่อฤาษีลิงดำหรือแม้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าลูกสวดพระคาถาเงินล้านแล้วก็ขอให้แบบมีเงินเจริญทรัพย์เงินไหลมาเทมา หรือแม้กระทั่งการทำความดีแบ่งปันพระคาถาเงินล้านในครั้งนี้ ในช่อง YouTube นี้ ลูกจะสวดพระคาถาเงินล้านทั้งหมดร้อยแปดจบนะนับไปด้วยกันนะ ขอให้มีปาฏิหาริย์มีผู้คนเห็นมีกัลยาณมิตรมาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลหรือแม้กระทั่งลูกขายสินค้าอยู่ก็ขอให้ลูกขายสบู่ล้างหน้า ได้ตามเป้าหมายง่ายๆสบายๆได้เถิดสาธุสาธุขอให้ ขายสบู่ได้เป็นหมื่นๆก้อนง่ายๆสบายๆได้เถิดสาธุสาธุสาธุอันนี้คือคำอธิษฐานที่ว่าเราปรารถนาสิ่งไหนเนาะทุกคน จริงๆแล้วอ่ะ หลวงตาม้าสอนว่า จริงๆแล้วในคาถาเนี่ยที่เขามาแจกที่พี่ไปเจอมาเนี่ย เราจริงๆเราต้องสวดที่จะแบ่งปันให้อยู่เนาะต้องสวดคาถาพระมหาจักรพรรดิก่อน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะได้รู้ว่าเราปรารถนาอะไร พอสวดคาถาเงินล้านปุ๊บท่านจะรู้เลยว่าเราต้องการเงิน ท่านก็จะดึงดูดคนมาซื้อของของเรา แต่ในโลกออนไลน์เนี่ย เราจะสวดอยู่คนเดียวไม่ได้ เราต้องเผยแผ่ เราต้องบอกต่อคนอื่นด้วยตัวอย่างเช่นพี่เคยสวดคาถาเงินล้านวันนั้นออกไปขายของวันแรกเนี่ย ได้กำไรห้าร้อยไม่รวมกับทุนนะ ทุนก็ได้มาหมด ขายขายหมดอ่ะ ได้สองวัน และอีกวันหนึ่งก็ได้สามร้อยสี่ร้อยเงี้ย แล้วก็คือสวดบ่อยหลายครั้งก็คือได้ ช่วงนั้นที่เราขายสังขยาประมาณสิบวัน แล้วหลังหลังจากนั้นก็สวดเหมือนกัน ก็คือสวดขาย ก็คือมันมันไม่ได้ขายต่อเนื่องเหมือนคนอื่นด้วยความที่เราติดลูกก็ขายบ้างไม่ขายบ้างอย่างเงี้ยค่ะ บางวันก็ขายติดต่อกันเป็นสิบวันสิบกว่าวันอะไรเงี้ยนะคะ ก็ได้ตังก็มีลูกค้ามาอุดหนุนนะคะด้วยเพราะว่านะแรงของการสวดคาถาพระมหาจักรพรรดิด้วย แล้วก็ใส่บาตรทำบุญทุกวัน เป็นอาจจะเป็นเพราะว่าเราใส่ใส่บาตรทำบุญทุกวันด้วย ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ใส่บาตรล่ะ เราต้องนั่งสมาธิ เมื่อเช้าพี่ก็สวดแล้ว แต่เราอยากจะนั่งสมาธิให้นิ่งโดยที่ไม่มีใครมารบกวนเราเลย โอ้ร้อยร้อยร้อยแปดจบร้อยแปดจบมันเยอะไปนะจริงๆเนี่ยเขาบอกให้สวดแค่เก้าจบก็เกิดปาฏิหาริย์แล้วเนาะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้ทรัพย์ไหลมาเทมาในห้องนี้เยอะๆเข้ามาบัญชีธนาคารกรุงเทพของข้าพเจ้า เป็นจำนวนหลักแสนหลักล้านด้วยเถิด หรือแม้กระทั่งการช่วยเหลือผู้คนในครั้งนี้ใครเอาไปสวด ก็ขอให้ผู้คนสวดแล้วดึงดูดเงินไหลมาเทมาเข้าบ้านเข้าบัญชีเข้ากระเป๋าของทุกคนที่ได้เห็นคลิปนี้มีเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ มากขึ้นทวีคูณสวดเป็นประจำทุกวันจะทำให้ มีทรัพย์เพิ่มขึ้นเหลือเก็บมากขึ้นนะคะ สมมุติว่าเราอยากเก็บเงินใส่ออมสินนี้ใช่ไหมเราก็ต้องเพ่งคาถาเงินล้านเนี่ยไปใส่ ออมสิน ถ้าตามหลักกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลเราต้องมีเงิน เห็นภาพเงินด้วยว่าเราต้องการเงิน สัมปติสามีนาสักสิโมภมมาจะมหาเทวาสพเพยขาปรายันติ ภมมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มีเตภาหูหาติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิราทโยวิระโคนายัง วิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโยพุทธสะ มณีมามาพุทธสะสวาโหม สัมปติสามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปติสามีนาสักสิโมภมมาสมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มีเตภาหูหาติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิราทโยวิระโคนายัง วิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิรา ทาสีวิราอิทิโย พุทธสะมณีมามาพุทธสะสวาโหมสัมปติสามีเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สองสัมปติสามีนาสักสิโมภมมาจะมหาเทวาสพเพยขาปรายันติ ภมมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มีเตภาหูหาติพุทธมาอาอูนะโมพุทธายะ วิราทโยวิราโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโย พุทธสะมณีมามะพุทธสะสวาโหม สัมปติสามีเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปติสามีนาสักสิโมภมมาจะมหาเทวาสพเพยขาปรายันติ พมมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภ ภวันตุเม มีเตพาหุหาติพุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิราทโยวิระโคนายัง วิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโย พุทธัสสะมณีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติสามีเพ็งเพ็งพาพาหาหารือรือ สามจบ สัมปติสามีนาสักสิโม พมมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มีเตพาหุหาติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิราทโยวิระโคนายัง วิราหิงสา วิราทาสี วิราทาสา วิราอิทิโย พุทธัสสะมณีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติสามีเพ็งเพ็งพาพาหาหารือรือ สัมปติสามีนาสักสิโมภุมมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติภุมมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มีเตพาหุหาติพุทธามะอาอุนะโมพุทธายะ วิราทโยวิระโคนายัง วิราหิงสา วิราทาสี วิราทาสา วิราอิทิโย พุทธัสสะมณีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติสามีเพ็งเพ็งพาพาหาหารือรือ บทที่หก สัมปติสามีนาสักสิโมภุมมาจะมหาเทวาจะเพยขาปรายันติ ภุมมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มีเตพาหุหาติพุทธามาอาอุนะโมพุทธายะ วิราทโยวิระโคนายัง วิราหิงสา วิราทาสี วิราทาสา วิราอิทิโย พุทธัสสะมณีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติสามีเพ็งเพ็งพาพาหาหารือรือ บทที่เจ็ด สัมปติสามีนาสักสิโมภุมมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มีเตพาหุหาติพุทธามะอาอุนะโมพุทธายะ วิราทโย วิระโคนายัง วิราหิงสา วิราทาสี วิราทาสา วิราอิทิโย พุทธัสสะมณีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติสามีเพ็งเพ็งพาพาหาหารือรือ บทที่แปด สัมปติสามีนาสักสิโมภุมมาจะมหาเทวาจะเพยขาปรายันติ ภุมมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภ ภวันตุเม มีเตพาหุหาติพุทธามาอาอุนะโมพุทธายะ วิราทโยวิระโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโยพุทธัสสะมณีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติสามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ บทที่เก้า สัมปติสามีนาศักสิโมภมมาจะมหาเทวาสเปยขาปรายันติ ภมมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มีเตพาหุหาติพุทธามาอาอุนะโมพุทธายะวิรัทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธสะมณีมามะพุทธสะสวาโหม สัมปติสามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ เก้าจบ เวลาสวดไม่เราไม่ต้องไม่ต้องคิดถึงเงินนะคะแต่ให้เราอธิษฐานจิตตั้งแต่ก่อนสวดแล้วก็ปล่อยวางค่ะนะ เก้าจบแล้วนะคะ เอาแค่เก้าจบกันแล้วกันเนาะทุกคนสำหรับเพื่อนๆในช่อง YouTube นะอย่าลืมกดติดตามนะกด Subscribe ให้พี่เพื่อเป็นกำลังใจในการทำความดีนะคะช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกันนะคะถ้าหากว่าคุณนะลองสวดดูค่ะไม่เสียหายเมื่อวันนี้เรา สร้างบุญบารมีดีกว่า ถ้าคุณสวดแล้วทำให้คุณค้าขายดีทำให้คุณเงินทองไหลมาเทมานะ ก็อยากจะให้ทุกคนได้สวดนะแล้วก็สิ่งสำคัญเลยถ้าคุณอาจจะยังไม่ได้เงินล้านหรอกแต่คุณจะมีเหลือเก็บภายในหนึ่งเดือนนี้แหละ ถ้าคุณสวดคาถาเงินล้านค่ะ ก่อนนอนเช้าหรือจะได้ตลอดเวลาเงินคุณจะเหลือเก็บนะคะ คุณจะเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บมากขึ้น ไม่ต้องเชื่อนะขนาดสิบวันพี่มีเงินตอนนั้นมีเงินเก็บเป็นพันอ่ะ สิบวันนะ แต่ก็ต้องควบคู่กับการค้าขายหรือว่าสมมติสมมติว่าคุณทำงานประจำใช่ไหมจากที่คุณอาจจะคิดลบคุณมาสวดคาถาเงินล้านปุ๊บคุณจะคิดบวกทันทีและทีนี้พลังของบุญนั้นจะทำให้คุณมีความสุขจะทำให้คุณเงินเหลือเก็บด้วยนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีเงินเหลือเก็บเนาะคุณจะได้มีเงินเหลือเก็บ ใครที่ค้าขายก็จะดึงดูดลูกค้าเข้าร้านค่ะ พอถ้าดึงดูดลูกค้าเข้าร้านจนขายดีขายปังขายหมดเกลี้ยงนะคะพี่แนะนำอยากจะให้ทุกคนเอาเงินส่วนหนึ่งเก็บไว้นะร่วมทำบุญกับพี่ในวันข้างหน้าพี่ก็จะมีการที่จะพิมพ์สมุดธรรมะเล่มนี้แจกจ่ายผู้คนด้วยนะหรือถ้าไม่ร่วมทำกับพี่ก็ไม่เป็นไรหรือเอาไปทำที่วัดก็ได้แต่ว่าให้ระลึกถึง แบ่งปันให้บุญให้หลวงพ่อฤาษีลิงดำแล้วกันเนาะแล้วขอให้ มีบารมีเนี้ยไปได้วันหนึ่งถ้า ที่พี่ก็ไม่เคยกล้าตั้งจิตอธิษฐานเนาะเราก็อยากไปเหมือนกันว่า ถ้าหากว่าวันหนึ่งลูกนะ ถ้าลูกทำสำเร็จ ลูกมีชีวิตดีขึ้น ลูกรอด ลูกรวย ลูกได้จับ เงินล้านจริงๆ ก็ขอให้ลูกมีเงินค่ารถ แล้วก็กลับ ไปกราบไหว้หลวงหลวงพ่อที่วัดด้วยเถิด สาธุ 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 มีสัจจะแล้วด้วยจ้ะพี่น้อง เราก็จะต้องตั้งใจปฏิบัติละทีเนี้ยนะคะ คือจริงๆแล้วอ่ะ หลวงพ่อท่านก็ไม่ได้อยากให้เรานะ ไปไปที่วัดท่านหรอก เพราะว่า บารมีท่านก็เยอะแล้ว แต่ด้วยความที่ถ้าสมมติว่าวันนึงเออ เราตั้งใจสวด เราตั้งใจทำ แล้วมันเกิดผลสำเร็จจริงๆ เนาะ เราก็อยากจะกลับ เอาเงินส่วนหนึ่งอะไปทำบุญให้หลวงพ่อด้วย ถือซะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะท่าน ส่งอะไรมาให้ดีๆ แล้ว เราจะตั้งใจทำให้ได้เนาะ เราจะบอกตัวเองว่าเราต้องตั้งใจ ทำหน้าที่ของเราให้ดี แล้วก็ตั้งใจสวด เพื่อช่วยเหลือคนด้วย อ่ะ ที่ผ่านมาเราสวดมา ค่อนข้างว่าหลายวันเนาะ แล้วก็ได้เงินมาจากการค้าขายนั่นแหละ ก็เราก็อยากจะแบ่งบอกต่อเพื่อนๆกัลยาณมิตรในช่อง YouTube ด้วย สำหรับใครคุณอาจจะไม่มาสวดตามพี่ก็ได้ไปหาดูช่องไหนก็ได้ มีเยอะแยะนะคาถาเงินล้านที่ ที่เขาพาสวดอ่ะนะ ในช่อง YouTube อะมีเยอะแยะนะ หรือสวดตามพี่จำสวดแป๊บเดียวจำได้เลย สวดไปสวดมามันจะจำได้อัตโนมัติ มันจะชิน พี่อธิษฐานจิต ให้หาย ให้หายเจ็บคอ นะให้มียารักษาให้หายจากอาการที่เป็นอยู่ณตรงนี้นะ ให้ มีความสุขนะ ไปผุดไปเกิดจะได้มาเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยเนาะ แล้วเราจากพี่น้องบ๊ายบาย